สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ผมจะทำชุดใหม่นะครับ ก็จะมีอยู่หลายคลิปนะครับ ก็มีก่อนเกมที่ liverpool เนี่ยจะบดบี้กับเชลซีเพื่อโควต้า UCL ไอ้เรื่องแชมป์ไม่ต้องพูดถึงแล้วนะครับ ตัดไปได้เลยนะครับ อีกคลิปหนึ่งเนี่ยก็เป็นประเด็นที่มี คนกล่าวถึงว่าอยากให้ liverpool เนี่ยมีเจ้าของสโมสรเนี่ยเป็นชีคเจ้าของบ่อน้ำมัน หรือเป็น เอ่อเสี่ยแบบเสี่ยหมีนะครับโรมันอับราโมวิช แล้ว อีกคลิปหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นการทำการวิเคราะห์ ซึ่งก็จะเป็นคลิปนี้แหละครับที่จะพูดถึง หนทางนะครับหรือ ยุทธการ ที่จะเป็นปฏิบัติการของ liverpool เนี่ย เพื่อที่จะมุ่งสู่เป้าหมายโควต้า UCL เพราะว่าโควต้า UCL เนี่ยมันมีผลที่มากมายมหาศาลนะครับ เพราะเหตุว่าผลกระทบจากโควิดเนี่ยนะครับ liverpool เนี่ยสูญเสียรายได้ไปที่มันควรจะได้เนี่ยอย่างน้อยๆเลยในซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยก็ แปดสิบ ล้านปอนด์นะครับในซีซั่นที่จะถึงเนี่ยก็เชื่อว่า จำนวนผู้ชมเนี่ยก็น่าจะยังไม่ได้เต็มความจุนะครับเพราะในซีซั่น สองพันยี่สิบเอ็ด ต่อ สองพันยี่สิบสอง เนี่ย ก็ยังต้องอยู่ในภาวะที่อีกหลายๆประเทศนะครับที่จะมีปัญหาเรื่องการเดินทางหรือ การเข้าออกเพราะเรื่อง วัคซีนที่จะมาจัดการกับโควิดแล้วก็ ไวรัสเนี่ยนะครับมันมีธรรมชาติของมันคือคือการกลายพันธุ์แล้วณตอนนี้เนี่ยการกลายพันธุ์ของไวรัสเนี่ยนะครับก็มีการกลายพันธุ์มาหลายเวอร์ชันมากนะครับอังกฤษก็มีนะครับบราซิลก็มี อินเดียก็มี ในทางแอฟริกาก็มี การกลายพันธุ์เนี่ยเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้ วัคซีนที่วิจัยออกมาเพื่อใช้งานเนี่ยนะครับ มันจะแก้ไขหรือมาป้องกันเนี่ยไอ้ไวรัสที่เป็นกลายพันธุ์ได้หรือเปล่า ตอนนี้ ถ้าจะมาพูดว่าการที่ได้โควต้า UCL เนี่ยนะครับ ทางที่จะไปถึงตรงนั้นมันจะมีอยู่ทั้งหมดสามทางนะครับแต่ว่าทางหนึ่งตัดไปได้เลยนะครับ ก็คือทางที่ ไปถึงแชมป์ยูโรป้า นะครับ ถ้าไปถึงแชมป์ยูโรป้าเนี่ยจะมีทีมที่มีโอกาสเป็นไปได้อยู่แค่ไม่กี่ทีมเท่านั้นเองนะครับ ทีมที่มีตั๋วนี้อยู่นะครับยังอยู่ในมือยังไม่ทิ้งไปไหนนะครับก็มีอาร์เซนอล ท็อตแนมฮอตสเปอร์แล้วก็แมนยูนะครับแต่แมนยูเนี่ยนะครับ ในแง่ของ อันดับใน top four เนี่ย ค่อนข้างมั่นใจนะครับว่าผมมองว่าแมนยูเนี่ยก็คือทีมทีมที่ได้ที่สองแน่ๆนะครับ ทำไมไม่บอกว่าแมนยูลุ้นแชมป์ ใครยังเชื่อว่าแมนยูจะเป็นแชมป์อยู่ได้นะครับในทางทฤษฎีมันใช่อยู่นะครับแต่ในทางปฏิบัติเนี่ยก็ต้องบอกได้เลยมันอยู่ในโลกของความฝันซะมากกว่านะครับไปไม่ถึงแชมป์แน่ๆนะครับแล้วอาจจะถูกทิ้งถึงยี่สิบแต้มก็ได้ เพราะแมนซิตี้เนี่ยไม่มีแผ่วเลยล่าสุดก็เพิ่ง บุกไปชนะวูฟแฮมตันไปสี่ประตูต่อหนึ่ง ส่วนอีกทีมหนึ่งเนี่ยเดิมเนี่ยก็ได้ไปเล่นในยูโรป้านะครับแต่ว่าก็ในที่สุดก็ bye bye แล้วนะครับทำให้ ทีมที่ตกรอบในถ้วยต่างๆเนี่ยนะครับก็จะมาสร้างปัญหา ในการลุ้นโควต้า top four นะครับตอนนี้ มันมีการใช้ระบบ เอ ไอ คำนวณขึ้นมาปรากฏว่าอันดับหนึ่งแมนซิตี้นะครับ ก็คาดหมายกันว่า ประมาณสักเก้าสิบแต้มนะครับส่วนแมนยูเนี่ยนะครับก็อยู่ที่เจ็ดสิบกว่าแต้มเจ็ดสิบต้นๆนะครับ อันดับสามเนี่ยเครื่องเนี่ยมันคำนวณว่า liverpool เนี่ยจะขึ้นมาอยู่ที่อันดับสามก็ขอให้เป็นจริงตามนั้นนะครับ อันดับสี่เนี่ยนะครับเป็นเลสเตอร์ อันนี้คือการใช้เครื่อง เอ ไอ เนี่ยนะครับมาคำนวณแต่ทีนี้ความเป็นจริงนะครับเงื่อนไขที่จะไปสู่ โควต้า UCL เนี่ย ก็คือ top four ละนะครับแล้วก็ แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกซึ่ง ถ้าเป็นเช่นนั้นเนี่ย ถ้าสมมุติว่าปิดซีซั่นวันที่ยี่สิบสามพฤษภา ถ้าจะไปรอตัดสินโควต้าสมมุติว่า liverpool เนี่ยไปถึงนัดชิงนะครับก็ต้องไปลุ้นว่าวันที่ยี่สิบเก้าพฤษภาเนี่ยนะครับจะชนะในวันนั้นหรือเปล่าซึ่งมีจำนวนที่จะแทรกเข้ามาอีกหกเกม ตอนนี้ มีเกมที่รออยู่เฉพาะในพรีเมียร์ลีกเนี่ยทั้งหมดสิบสองเกม รวมกับอีกหกเกมถ้าสมมติว่าเล่นไปจนทั้งถึงนัดชิง ก็จะมีทั้งหมดสิบแปดเกม นี่คือ หนทางสองหนทางเท่านั้นเองที่จะเป็นไปได้ที่ liverpool เนี่ยจะได้โควต้า UCL ความจำเป็นทางการเงินแล้วก็การที่จะดึงนักเตะเข้ามาเสริมทีมเนี่ยถ้าไม่ได้โควต้า UCL มันจะมีผลต่อการตัดสินใจของนักเตะ ที่จะย้ายมาสวมยูนิฟอร์ม liverpool แล้วก็ ในการเจรจาต่อรองเนี่ย อาจจะยุ่งยากมากขึ้นก็ได้ ในบรรดาทีมต่างๆนะครับที่มีลุ้นโควต้า UCL อยู่ตอนนี้เนี่ยนะครับผมมองว่ามีความเป็นไปได้จนกระทั่งถึงทีมแอสตันวิลล่าเลยนะครับ ไล่เรียงไปโอเคละ หนึ่ง สอง ก็คือ แมนซิตี้แมนยูนะครับ ที่เหลือเนี่ยนะครับโอกาสที่มีมากกว่าเขาเลยชาวบ้านเลยก็คือเลสเตอร์เพราะว่าแต้มมีตุนไว้ค่อนข้างเยอะนะครับ ถัดมา ก็เป็นเวสต์แฮมซึ่งอยู่อันดับสี่ปัจจุบันนี้นะครับก็เชลซี liverpool เนี่ยนะครับเป็นทีมที่เกาะกลุ่มกัน ไล่จากเวสต์แฮมมาในเชลซีก็ตามมาหนึ่งแต้มนะครับ liverpool ก็ตามเชลซีมาหนึ่งแต้ม แล้วถัดมาก็เป็นเอเวอร์ตันซึ่งแต้มเท่า liverpool แต่จำนวนเกมเล่นน้อยกว่านะครับ เอเวอร์ตันเนี่ยมี เกมอยู่ในมือเนี่ยอีกหนึ่งเกมนะครับที่เล่นน้อยกว่า liverpool แล้วก็ท็อตแนมฮอตสเปอร์ซึ่งท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ยกับเอเวอร์ตันเนี่ยก็คะแนนห่างกันอยู่พอสมควรแต่ว่าจำนวนเกมนี้เล่นเท่ากันนะครับ ก็เหลืออยู่สิบสามเกมทีมที่เหลืออยู่สิบสองเกมตัดแมนยูกับแมนซิตี้ออกไปแล้วเนี่ย ก็จะมีเลสเตอร์เวสต์แฮม เชลซี liverpool นะครับ โดยเชลซีและ liverpool เนี่ยนะครับยังมีภารกิจใน UCL อยู่ ส่วนอีกทีมหนึ่งที่ยังตัดไม่ได้ก็คือแอสตันวิลล่าเพราะว่ามีเกมอยู่ในมือถึง สิบสี่ เกมนะครับ สิบสี่ เกมเนี่ยมันมีถึง สี่สิบสอง แต้มนะครับแอสตันวิลล่าเนี่ยอยู่ในอันดับที่ยังได้ลุ้นอยู่นะครับ ถ้านับแต้มไปจนกระทั่งถึงนัดสุดท้ายเนี่ยนะครับแอสตันวิลล่าเนี่ย ก็ยังมีโอกาสนะครับที่จะมีแต้มสมมุติว่าชนะที่เหลือหมดเลยเนี่ยก็มีแต้มทะลุไปถึงนัดสุดท้ายเลยนะครับ ถ้าดูจาก ความเป็นไปได้เนี่ยนะครับ แมนยูเนี่ยนะครับ ถ้าเล่นไปจนถึงนัดสุดท้ายเนี่ย ก็ จะมีโอกาสมีแต้มถึง แปดสิบ กว่าแต้มซึ่งผมมองว่าถ้าชนะรวดนะ อ่ะถัดมานะครับเป็นเลสเตอร์นะครับ เลสเตอร์เนี่ยนะครับถ้าสมมุติชนะรวดเลยในเกมที่เหลือเนี่ยก็จะมี แปดสิบหก แต้ม เวสต์แฮมเนี่ยถ้าชนะจำนวนที่เกมที่เหลืออยู่เลยเนี่ยนะครับก็จะมี แปดสิบเอ็ด แต้ม เชลซีเนี่ยนะครับ ชนะเกมที่เหลือทั้งหมดเลยนะจะมีอยู่ แปดสิบ แต้ม liverpool ชนะเกมที่เหลือทั้งหมดเลยใน สิบสอง เกมเนี่ยนะครับก็มี เจ็ดสิบเก้า แต้ม แล้วก็เอเวอร์ตันถ้าเก็บชัยชนะได้หมดเลยก็จะมี แปดสิบสอง แต้มแต่ในทางปฏิบัติจริงๆเนี่ยไม่น่าจะถึงเพราะว่าทีมเหล่านี้เนี่ยจะมาเจอกันเองด้วยนะครับแล้วก็ ท็อตแนมสเปอร์นะครับจะมีโอกาสสูงสุด ไม่เกิน เจ็ดสิบแปด แต้ม เมื่อเทียบกับแอสตันวิลล่ายังน้อยกว่าแอสตันวิลล่าด้วยแอสตันวิลล่าเนี่ยถ้าเก็บจำนวนเกมที่เหลือได้หมดเลยใน สิบสี่ เกมหลังเนี่ยชนะรวดเลยเนี่ยก็จะมี แปดสิบเอ็ด แต้ม ทีมเหล่านี้นะครับก็คือทีมที่ยังมีโอกาสที่ จะสร้างปัญหาให้กับ liverpool ในการ ลุ้นโควต้า UCL อยู่ ถ้าดูจากโปรแกรมของทีมต่างๆที่เจอกันเนี่ยตัด รายการ UCL ออกไปก่อนนะครับเอาเฉพาะในพรีเมียร์ลีกเนี่ยนะครับเลสเตอร์เนี่ยจะมีเกมออกไปเยือนเบิร์นลี่นะครับเยือนไบรตัน ซึ่งตอนนี้เลสเตอร์เนี่ยมีผู้เล่นที่เป็นตัวสำคัญสำคัญเนี่ยเจ็บอยู่หลายตัวนะครับ จากนั้นก็กลับมาเล่นในบ้านเจอกับเชฟยูเจอแมนยูเจอแมนซินะครับ สองทีมนี้เนี่ย ไม่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยเป็นงานหนักแน่สำหรับ เลสเตอร์แต่ในสามเกมที่เจอกับเบิร์นลี่เจอไบรตันเจอเชฟยูเนี่ย ผมก็เชื่อว่าเลสเตอร์เนี่ยไม่สามารถเก็บแต้มได้ครบเก้าแต้มนะครับแล้วเจอกับแมนซิเนี่ยนะครับ แมนซิเดี๋ยวนี้เนี่ยเล่นเขี้ยวมากขึ้นนะครับก็คงยากอยู่เจอเวสต์แฮมเนี่ยก็คือทีมที่ยังลุ้นโควต้าอยู่แล้วก็ออกไปเยือนด้วยนะครับ แล้วก็เจอเวสต์บรอมเจอคริสตัลพาเลซ เจอเซาท์แฮมป์ตันเจอนิวคาสเซิลจากนั้นก็เจอแมนยูซึ่งมีเกมที่เจอแมนยูเนี่ยอยู่สองเกมนะครับแล้วก็คือ เกมที่จะเจอกับเชลซีซึ่งเป็นทีมที่จะตัดแต้มกันเองเพื่อที่จะลุ้นโควต้า UCL นะครับ อีกทีมหนึ่งก็คือท็อตแฮมสเปอร์ของจ่ามู ถ้าดูจากตารางของเลสเตอร์นะครับเลสเตอร์ จะเจอ เกมที่จัดว่ายากจริงๆเลยนะครับก็เจอแมนยูเจอแมนซีนะครับเจอแมนยูอยู่สองครั้งนะครับแล้วก็เจอแมนซีหนึ่งครั้ง แล้วเจอเชลซีแล้วก็เจอท็อตแฮมสเปอร์ยังไม่นับทีมที่เหลือเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าทีมไหนที่จะการันตีว่าเลสเตอร์เนี่ยจะเก็บสามแต้มได้ครบนะครับ ถัดมานะครับทีมอันดับสี่นะครับ เวสต์แฮมเนี่ยซึ่ง ในความเป็นไปได้ที่ผมยกตัวเลขมาแล้วนะครับว่าเวสต์แฮมเนี่ยมีโอกาสทำตัวเลขได้ถึงแปดสิบกว่าแต้มนะครับ เพราะตอนนี้ เวสต์แฮมเนี่ยมีแต้มมากกว่าเราอยู่สองแต้ม liverpool เนี่ยได้เต็มที่เนี่ยก็ไม่เกินไม่เกินเจ็ดสิบเก้าแต้มอยู่แล้วถ้าเก็บได้หมดนะครับแต่ว่าผมมองว่าเจ็ดสิบแต้มมาพอแล้ว ทีนี้ บนเส้นทางของเวสต์แฮมเนี่ยมีทีมไหนบ้างเดี๋ยวผมไล่เร็วๆเลยนะครับเจอลีดส์ก็ไม่ง่ายนะครับ เจอแมนยูเจออาร์เซนอล เจอวูฟนะครับซึ่งเจอแมนยูเจอวูฟเนี่ยออกไปเยือนนะครับเพราะเจอเลสเตอร์เนี่ยตัดกันเองแล้วนะครับ แล้ว เจอนิวคาสเซิลเจอเชลซีนะครับ ดูเส้นทางเนี่ยก็ต้องบอกว่าเจอทีมที่มีน้ำหนักหมัดหนักๆทั้งนั้นเลยนะครับอย่างเจอเอเวอร์ตันนะครับท้ายๆซีซั่นนะครับก็จะเจอเวสต์บรอมเจอเซาท์แฮมป์ตันเวสต์บรอมเนี่ยนะครับดูทรงและวิธีการเล่นเนี่ยหลังๆก็เริ่ม มีหือมีอือนะครับ ดูเกมหนักๆก็ เจอแมนยูนะครับเจออาร์เซนอล วูฟก็ไม่ง่ายนะครับวูฟเนี่ยล่าสุดแม้แพ้ แมนซิตี้เนี่ยแต่ก็ มาไฟธาตุแตกในช่วงหลังนะครับโดนยิงรวดเดียวเลยนะครับ แล้วก็เจอเชลซีเกมเจอกับเอเวอร์ตันเป็นอีกเกมหนึ่ง ผมมองว่าเวสต์แฮมยูไนเต็ดเนี่ยนะครับถ้าจะหลุดก็เพราะว่าโปรแกรมเหล่านี้แหละนะครับ ส่วน ทีมที่ตอนนี้อยู่เหนือ liverpool หนึ่งแต้มนะครับเตะเท่ากันก็คือเชลซีนะครับ ลูกได้เสียเวสต์แฮมยูไนเต็ดเนี่ยก็น้อยกว่า liverpool เยอะนะครับ เชลซีเนี่ย ไปดูโปรแกรมก็เดี๋ยวเจอกับ liverpool ซึ่งคลิปนี้เนี่ยนะจะโพสต์หลังเกม liverpool ไปแล้วนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะพูด ก่อนเกมระหว่าง liverpool กับเชลซีนะครับ เยือน liverpool เสร็จเจอเอเวอร์ตัน ทั้งสองเกมนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าเหนื่อยนะครับ เจอลีดส์นะครับ ลีดส์นี่บุกไปเยือนนะครับ แล้วเจอเชฟยูเจอเวสต์บรอมเจอคริสตัลพาเลซเจอไบรตันแล้วก็ไปเจอเวสต์แฮมนะครับซึ่งจะไปตัดกันเองนะครับเจอฟูลแลมก็เป็น ลอนดอนดาร์บี้ จากนั้นก็เจอแมนซิตี้เจออาร์เซนอลเจอเลสเตอร์ซึ่งก็เป็นทีมลุ้นโควต้า top four เหมือนกันแล้วก็เจอกับแอสตันวิลล่านะครับแอสตันวิลล่าใครเจอก็เหนื่อยนะครับนาทีนี้ ส่วน liverpool เนี่ย ถ้าไล่ของเชลซีเนี่ยที่บอกว่ายากเลยนะครับเกมเจอกับ liverpool เนี่ยยาก เจอเอเวอร์ตันยากนะครับ เจอ เวสต์แฮมลอนดอนดาร์บี้นะครับยากนะครับเจอแมนซิยากนะครับเจอเลสเตอร์ เจอแอสตันวิลล่าเจออาร์เซนอลนะครับก็ถือว่ามีเกมยากอยู่หลายเกมนะครับเพราะฉะนั้น ในจำนวนนี้ต้องมีตกหล่นแน่นะครับส่วน liverpool เนี่ย เจอเชลซีเจอฟูลแลม เจอวูฟ เจออาร์เซนอลเจอแอสตันวิลล่าเจอลีดเจอนิวคาสเซิลเจอแมนยูเจอเซาท์แฮมป์ตันเจอเวสต์บรอมเจอเบอร์ลี่เจอคริสตัลพาเลซ liverpool เนี่ยไม่ต้องเจอกับทีมแมนซิตี้แล้วนะครับเพราะฉะนั้น เกมยากก็คือเกมที่เจอกับเชลซีซึ่งคลิปนี้เนี่ยก็น่าจะได้บทสรุปแล้วนะว่าเจอกับเชลซีแล้วเนี่ย liverpool จะผ่านได้ไหมนะครับจากนั้น เกมยากนะครับก็คือ เกมเจออาร์เซนอลที่ ผมว่ายากนะแล้วก็เกมเจอแมนยู ที่หนักๆเนี่ยผมมองว่าแอสตันวิลล่าอีกเกมหนึ่งนะครับที่ดูว่าหนักนะครับเพราะฉะนั้นถ้าดูจากตรงนี้เนี่ย จำนวนเกมหนักๆของ liverpool เนี่ยก็ดูไม่ค่อยเยอะแล้วผู้เล่นก็เริ่มฟื้นตัว ตรงนี้ผมบอกแล้วว่าขอชนะ ที่เหลืออีก แปดถึงเก้า เกมนะครับ ส่วน เอเวอร์ตันนะครับซึ่งเป็นทีมที่ แต้มเท่า liverpool แล้วนะครับแต่ว่า จำจำนวนนัดเนี่ยน้อยกว่า ลูกได้เสียน้อยกว่านะครับเพราะว่าอันดับเนี่ยอยู่ต่ำกว่า liverpool เนี่ยหนึ่งอันดับ เอเวอร์ตันเนี่ยนะครับก็เจอเวสต์บรอมเจอเชลซีนะครับเชลซีหนักนะครับ เจอเบอร์ลี่เจอแมนซิเจอแมนซิหนักนะครับ เจอคริสตัลพาเลซเจอไบรตันเจอท็อตแฮมนะครับเจออาร์เซนอลท็อตแฮมอาร์เซนอลนะครับเพราะว่าตอนนี้แกเรตเบลเนี่ย เล่นได้ในระดับที่น่ากลัวแล้วนะครับเจอแอสตันวิลล่าเจอ เวสต์แฮมยูไนเต็ดเกมหนักติดๆกันเลยนะครับไล่มาเลยตั้งแต่ท็อตแฮมฮอตสเปอร์ ยันมา เวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับแล้วก็เกมสุดท้ายเลยเนี่ยก็ไปเจอ แมนซิตี้นะครับซึ่งแมนซิตี้เนี่ยมันเป็นทีมโรคจิตนะครับ ไม่ว่าเกมไหนไม่มีผ่อนทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเอเวอร์ตัน ก็มีเส้นทางที่ค่อนข้างวิบากถ้าดูจากจำนวนเกมเนี่ยนะไล่มาจนกระทั่งถึงเอเวอร์ตันเนี่ย liverpool เนี่ย เหลือเกมที่หนักไม่เยอะเท่านะครับแต่จำนวนเกมเนี่ยเหลือไม่เท่าเอเวอร์ตันเท่านั้นเอง ส่วนท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ยแต้มมันห่างไปอีก สามแต้มนะครับแม้ว่าจำนวนเกมจะเล่นเท่ากับเอเวอร์ตันนะครับแต่ก็ถือว่าถ้า เก็บได้หมดจริงๆเนี่ยก็ไม่ได้มีแต้มเยอะอะไรแล้วก็มองแล้วว่าฟอร์มไม่ได้สม่ำเสมอขนาดนั้นแต่มาไล่ดูก่อนนะครับเจอลอนดอนดาร์บี้เจอฟูลแลมเจอคริสตัลพาเลซนี่ก็ลอนดอนดาร์บี้นะครับเจออาร์เซนอลลอนดอนดาร์บี้เนี่ยสามเกมเลยแล้วเจอแอสตันวิลล่านะครับ ทีมที่ ไม่ธรรมดานะครับ เจอนิวคาสเซิลแล้วก็เจอแมนยูนะครับ แค้นที่ต้องชำระนะครับเพราะว่า จ่ามูเนี่ย เข้าไปทุบผีเนี่ย ถึงโลงเลยนะครับไปทุบโลงแตกเลยตอนนั้นเนี่ยชนะ หกหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นเจอแมนยูเนี่ยนะครับเกมนี้เนี่ยน่าจะมีการทวงแค้นกันหรือซ้ำย้ำแค้นก็ไม่รู้นะครับ เจอเอเวอร์ตันเจอ แมนซิตี้เจอเชฟยูเจอลีดเจอวูฟเจอแอสตันวิลล่าเจอเลสเตอร์ถ้าดูจากโปรแกรมตรงนี้เนี่ยท็อตแนมสเปอร์ก็บอกเลยว่า หินครับส่วนแอสตันวิลล่านะครับ เจอเชฟยูเจอวูฟเจอนิวเจอท็อตแนมสเปอร์เจอฟูลแลมเจอ liverpool เจอแมนซิตี้เจอเวสต์บรอมเจอเอเวอร์ตันเจอแมนยูเจอคริสตัลพาเลซเจอท็อตแนมสเปอร์เจอเชลซี แอสตันวิลล่าเนี่ย ถ้า จะ ได้โควต้า UCL ได้เนี่ยนะครับก็ต้องผ่านด่านมหาหินนะครับดูจาก ตารางโปรแกรมที่ไล่มาเนี่ยนะครับผมมองว่า liverpool เนี่ยเจอหนักๆมันเจอผ่านมาแล้ว ไล่ที่เหลือหนักๆจริงๆเนี่ยผมมองว่าโอเคเจอกับเชลซีซึ่งคลิปนี้มาหลังเกมเชลซีอยู่แล้ว แล้วเกมเจอกับอาร์เซนอลนะครับ เจอแอสตันวิลล่า เจอแมนยู ถ้าดูหนักๆเนี่ยก็ประมาณนั้นนะครับ เจอกับ เซาท์แฮมป์ตันถ้าไม่ดวงแตกจริงๆ คือไอ้เกมนั้นเนี่ยมันแหมมันเสียประตูในนาทีที่สองเท่านั้นเอง นี่คือตารางที่ liverpool เนี่ยมีโอกาสเจอทีมเหล่านั้นแล้ว ถ้าสมมุติว่า ไปได้ไกลเพียงพอจนกระทั่งถึงนัดชิงนะครับ นัดชิงใน UCL เนี่ยจะไปเตะในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนะครับซึ่งพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันปิดวันที่ ยี่สิบสาม ก็มีเกมแทรกเข้ามาอีกหกเกมถ้าไปถึงนะส่วนยูโรป้าเราไม่ต้องดูเพราะเราไม่ได้เข้าร่วมนะครับ ดูจากตรงนี้เนี่ยในจำนวนนี้นะครับ แปดเกมถึงเก้าเกม ถ้าเก็บสามแต้มได้ผมมั่นใจว่า เราได้โควต้า UCL แน่นอนนะครับ ส่วนทีมอื่นๆเนี่ย มันจะต้องไปตัดกันเองแล้วในที่สุดมันก็จะต้องมีทีมที่มันหลุดวงโคจรไป นี่คือโอกาสแล้วก็ ยุทธศาสตร์ ที่จะ ได้โควต้า UCL เนี่ยความเป็นไปได้มากที่สุดก็คือ ไปบนเส้นทาง top four ของ พรีเมียร์ลีก ส่วนการไปถึงแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกซึ่งยังมีทีมหินนะครับ อย่างพี่เสือนะครับ ยูเว่นี่ยังไม่เท่าไหร่นะครับ เรือใบนะครับทีมมหาเศรษฐี ผมว่าทีมแบบนี้นะครับที่ยังยากอยู่ส่วน แอตเลติโกมาดริดเนี่ยนะครับก็ยังใช่ว่าจะหลุดวงโคจรไปเลยนะครับยังมีโอกาสอยู่เพราะว่าเกมแรกแม้ว่าจะแพ้กับเชลซีศูนย์ต่อหนึ่ง แต่เลขสองเนี่ยนะครับยิงแค่ประตูเดียวเนี่ยก็โอกาสแล้วนะครับแต่ต้องไม่เสียประตูนะครับ ถ้ายิงสองประตูก็เข้ารอบ สองเส้นทางที่ liverpool จะไปได้ก็คือ ใน top four ติด top four ในพรีเมียร์ลีกซึ่งมี คอมพิวเตอร์เนี่ยคำนวณแล้วว่า liverpool เนี่ย จะติดอันดับสามนะครับ ส่วนอีกเส้นทางหนึ่งก็คือไปถึงแชมป์ UCL ทุกอย่างยังมีโอกาสที่เป็นไปได้โอกาสที่ผ่านรอบสิบหกทีมเนี่ยยังสูงอยู่นะครับส่วนรอบแปดทีมเนี่ยก็ไปดูว่าจับสลากแล้วเจอทีมไหนแล้วก็ผู้เล่นที่เจ็บๆเนี่ยนะครับ พร้อมที่จะกลับมาลงสนามได้แล้วหรือยังนะครับ นี่แหละครับสวัสดีครับ